เลขพ่อจ่อยบอกโลดเลขพ่อจ่อยเลขพ่อแม่พ่อจ่อยนี่พ่อจ่อยไปเขาเพิ่นตีแล้วหางหนึ่งครับ เขาสิตีแบบนี้ของพ่อแม่พ่อจ่อยนั่นผู้พ่อนี่เป็นนอนเมบ แม่ก็นอนเต็ง เด็กน้อยก็นอนกอดข้อยึงทึ่งครับ
541
แมนเขาไม่ได้ตีเอาผู้น้ำผู้เฒ่าครับ
ครับ
เขาสิตีเอาน้ำผู้ไส้ก็ไม่ยิ่งกับเด็กน้อยเลยครับ ผู้เขาตีเลขเก่งครับ เขาบอก นั่นแหละ นี่แหละเลขสองอันนี่แหละ ซุ่มนี่แหละ ตัวใดสิเป็นตัวเก่งก็มูหรือว่ามันสิมาถึงสองก็ว่าบ่ได้ก็จังเถอะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮาสิลงทุนนำเราบ่หรือเฮาบ่ลงก็ได้เงินอยู่ในถุงเฮาครับ
ครับ
ก็จังเถอะเบิ่งครับก็จังเถอะเบิ่งว่า พ่อจ่อยสิรวยบ่งวดนี่ครับ พ่อจ่อยสิรวยบ่งวดนี่ พ่อจ่อยเอาหลายครับ บอกว่าเอาหลายเลยครับ
เอาหลายแน่นอน
ซื้อเป็นก็ได้ คำมันออกอยู่ในนี่ซื้อบ่เป็นก็บ่ได้ซื้อบ่เป็นก็บ่ถือครับ
ครับมันอยู่ในนี่อยู่ในสามตัวนี่
แม่นเป็นน้ำบุญวาสนาของคนครับ อาจผู้ลางคนอาจสิซื้อตั้ง8 9ก็ได้ครับ ที่พ่อจ่อยวงกลมไว้ตัวเดียวแขนๆครับ
68นั่นไม่เลือกพี่น้อง68
รถพ่อจ่อย868ครับ
868
ครับมันเป็นบ้าครับคันมันเป็นบ้า อาจมันสิปิ้นหัวเก่าลงก็ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ่อยว่า เฮ็ดจังไดมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก
89
ออก 8 9ล่ะ
89 อันแล้วว่าสั่น89อันแล้วว่าสั่น
อันก็เฮ็ดจังได
คุณโกโก้ว่างวดก่อนคือเห็นว่า405ว่าสั่น
เลขพ่อจ่อยบอกโลดเลขพ่อจ่อยเลขพ่อแม่พ่อจ่อยนี่พ่อจ่อยไปเขาเพิ่นตีแล้วหางหนึ่งครับ541ครับ ในงวดนี้ครับ
541ก็มี
แมนครับ
541 451
451
เพราะว่าของพ่อจ่อยนี่พ่อจ่อยสิตีเอาแต่ความฝันของพ่อแม่นี่เขาสิตีแบบนี้ของพ่อแม่พ่อจ่อยนั่นผู้พ่อนี่เป็นนอนเมบ แม่ก็นอนเต็ง เด็กน้อยก็นอนกอดข้อยึงทึ่งครับ
541
แมนเขาไม่ได้ตีเอาผู้น้ำผู้เฒ่าครับ
ครับ
เขาสิตีเอาน้ำผู้ไส้ก็ไม่ยิ่งกับเด็กน้อยเลยครับ ผู้เขาตีเลขเก่งครับ เขาบอก นั่นแหละ นี่แหละเลขสองอันนี่แหละ ซุ่มนี่แหละ ตัวใดสิเป็นตัวเก่งก็มูหรือว่ามันสิมาถึงสองก็ว่าบ่ได้ก็จังเถอะเบิ่งครับ ก็จังจะเบิ่ง ว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
เม็ด สำหรับเม็ดเดียวที่พ่อจ่อยนัดมาในวันที่28ตัวใดก่อนค่ะ
89ครับ789
นี่คือชัดเจนแล้วเนาะ
แมนครับ ผู้ใดอยากลงทุนไปลงทุนครับผู้ใดบ่อยากลงทุนก็อยู่ซื่อๆบ่ต้องลงทุนโอ้ยมันบ่ออกดอกมันเขาจะออกมาหนึ่งหันก็แล้วแต่ครับ ว่ามันสิเป็นจังได
มักไปมักมัน
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้อีก 3-4 มื้อก็ฮู้จักแล้วครับ อีก 3-4 มื้อฮู้จัก
ปล่อยไปแล้ว3ตัวเม็ดเดียวนัดปล่อย28สิงหาคมมาเอาแล้วเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่า FC ก็ต้องทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีก เบิ่งเด้อครับพ่อจ่อยออกไปแล้วหลายช่องครับ หลายช่อง
ครับ หลายช่องแล้วบ่พ่อจ่อยที่มาเอา
แมนครับแมนครับ
เม็ดเดียวนี่
เพราะว่าหนึ่ง พ่อจ่อยนี่ก็ต้องปล่อยอยู่แล้วเพราะว่า FC นี่
รอ
รอถ่ายอีหลี
เพิ่นรอครับเพิ่นรออีหลี
ตัวใดก็บ่ซื้อถ้าซื้อตัวนี้ ก็จักพ่อจ่อยสิวางใดหนึ่ง <coughs> ให้คิดดีๆก่อนลงทุนครับ อันพ่อจ่อยนี่บ่ได้คิดครับ พ่อจ่อยนี่ว่าเรียกถือจ้างเดียวครับ ถือกี่หลี ก็จังเลยเบิ่งครับว่ามันถือกี่หลีบ่คือพ่อจ่อยว่าบ่ครับ
ครับ
เลขที่เขาบนล่างครับ
งวดนี้
แม่นครับเฮาสิเอาได้บ่เอาได้ครับ เลขที่เขาบนล่างครับเลขที่เขาอยู่นำพ่อของพ่อจ่อยแม่ของพ่อจ่อยเด็กน้อยอันนึงครับ เลขที่เขาอยู่กองไม้ ทางไม้นี่อันนึงครับ ตัวใดสิเป็นบนล่างตัวใดสิเป็นล่างเป็นบนครับ จะจังเถอะเบิ่ง ว่าพ่อจ่อยสิขี่คุยหรือบ่ขี่คุย พ่อจ่อยมั่นใจ ขั้น100เต็ม100ครับ ฟังดีๆแล้วก็ไปพิจารณาแล้วก็ลงทุนครับ หนึ่งอย่าโลภอย่าหลงครับ คันโลภหลงมันบ่ดีครับ ให้พ่อกลางๆพ่อ ให้พ่อดีครับอันใดสู่พ่อดีบ่ได้จักจังครับ บ่คือพ่อจ่อยเด้พ่อจ่อยเบิดเงินครับฟาดเอาฟาดเอาครับ ตีแต่ว่าเศร้าเศร้าอย่ามาซื้ออีก อ่ะ
บอกมาเลย
เอามาหาพ่อจ่อยเลยมาหามาขายเลยครับ
89นี่
89ตัวเดียวนี่ครับมาเลย พ่อจ่อยบ่กลับพร้อมครับ
ไม่ต้องกลับเลย
บ่กลับเลยพ่อจ่อยบ่กลับครับ89เม็ดเดียวครับตรงๆครับ จังเลยเบิ่งว่ามันสิ89บ่ครับ พ่อจ่อยเสียรถน้ำครับ พ่อจ่อยเสียรถอีดำน้ำ เพราะว่านี่เป็นงวดที่3ของมันครับ ก็จะยังเถอะเบิ่ง ว่ามันสิล่ม ถือหรือล่มผิดครับ พ่อจ่อยเสียปานนั้นครับล่มย่ำได้ออก89ย่ำนั้นครับ
แม่นงวดนั้นมาทายถ้ำพ่อจ่อยก็บอกว่ารถล่ม
นั่นล่ะครับนั่นละงวดที่2ครับ
ครับ
งวดแรกล่มอยู่บ้านม่วงจอดอยู่ทางลาดยางครับ
ก็ออกอีกที
ออกอีกครับ
งวดแรกบ่นั่น
แมนครับพ่อจ่อยก็ได้หลายครับงวดนั้น งวดนั้น พ่อจ่อยได้อยู่ หลายแสนอยู่ครับบ่แม่นว่าขี้คุยครับหลายแสนครับ
วันนี้ผู้ใดมีโตใดก็ค่ะลอตเตอรี่ ให้เอามาให้พ่อจ่อย
ผู้ใด มี89เนี่ยเอาไม่พ่อจ่อยเลยครับ
เมาหมด
ว่าแท้789ตัวตรงมันแห่งดีครับท้ายมัน
ตัวรางวัลที่หนึ่ง
แมนครับก็จังจะเบิ่งครับว่ามันสิเป็นบนหรือล่าง ผู้ตีเขาก็ตีมาสามตัวพ่อจ่อยก็จักสิวางได้พ่อจ่อยก็ต้องปล่อยออกไป
ครับ
ห้าลังเทียมันเข่าคือบางหนึ่งหั่นครับ
พอ FC เพิ่นตีมาให้แล้วตัวนี้
แมนครับผู้นี่ละตีให้พ่อจ่อยวางหัน
ที่เพิ่นถือกันที่พ่อจ่อยได้สามตัวหนึ่งหา
แมนครับ เพราะว่าหนึ่ง พ่อจ่อยนี่ก็อยากให้พี่น้องได้นำได้ก็คันได้ก็คันบ่มีก็จะซื้อหลายครับซื้อน้อยๆเขาบ่ทันได้เศร้าขายไว้หรอก
ฮะยากคัก
เงินมาหาเนี่ย พ่อจ่อยบ่ชัดเจนเลยผู้ใดอยากลงทุนผู้ใดว่าตัวเดียวห้ามเครียด คันมันบ่เป็นหยัง คันมันเป็นหยังมากอะ ก็สิได้อยู่ได้กินได้ซื้อของไปวัดไปว่าครับผู้เฒ่า อันนี้พ่อจ่อยเว้าเรื่องจริง ฝันจริงเฮ็ดจริงทำจริงครับ เป็นเรื่องจริงทั้งเบิด คันบ่ฝันนี่ก็คือบ่มีเหล็กปล่อยพ่อจ่อยครับ พ่อจ่อยบอกโลดว่า ในปีนี้บ่ทันหลุดจักเทื่อ
เลขฝันเนาะพ่อจ่อยเนาะ
เลขฝันนี่บ่เคยหลุดจักเทื่อ
สิตีถือหรือบ่ถือเท่านั้น
แม่นแต่ว่าเขามั่นใจเขาว่าเลขตัวนี้ถูกแน่นอน ผู้เขาตี
ครับ
ครับพ่อจ่อยฝันคิวคือออกตัวนี้อีหลี
เพิ่นตีแม่นอีหลีเนาะ
แม่นครับ
แต่ก่อน
จังไดจังมาเขากับรถ
คนเบิดทั่วประเทศไทยตีแต่ศูนย์อย่างเดียวค่อยส้นกัน
แม่น
เขาเป็นหยังคือบ่เขาคือเป็นหยังคือบ่ตีศูนย์ พ่อจ่อยไปยืนเบิ่งมันบ่ค่อยส้นกัน
ครับ
ค่อยเอาอีหยังส้น มันเอาหัวบ่เขาว่า เขาบ่ได้ว่าแนวอื่นดิ หัวหยังล่ะ หัวหาหัวหกอะ มันเอาตัวแม่กันบ่พูดอ่ะแปดบ่หันว่าซั่น เที่ยนี้ก็คือกัน พ่อจ่อยสิเว้าสู่ฟังชัดๆเลย เขาเอิ้นพ่อจ่อยไปเฮ็ดไห้นะแม่นบ่
ครับ
ไปเขาทางแล้วพอดีแม่นบ่แล้วว่า เจ้าก็คือเก่าแล้วเจ้าก็เป็นเจ็ดคือเก่า เขาว่า มัดนี่ก็เป็นแปด เอาฟืนไปกองกันเป็นเก้า
ครับ
ชัดเจนบ่
โอ้ชัดเจนชัดเจน
วันนี้พ่อจ่อยก็บ่ได้คิดว่าจั่งซั้นพ่อจ่อยก็ว่าเอ้า เก้าอิหยังอิหยังน้อยอยู่หั่นล่ะ อันนี้ก็ว่าจะสิ
เพิ่นตีให้แล้วก็ได้ติ
บ่เข้าใจ
อ๋อ
ก็คือเขาเอิ้นพ่อจ่อยมันบ่ไปเฮ็ดนำจ่อยก็เจ็ดแล้วว่า
อืม
เราก็ตีแบบคุ้ยส้นกันเลย นี่ล่ะพ่อจ่อยนึงถึงบอกว่าให้เบิ่งความฝันพ่อจ่อยนำ บ่แม่นว่าสิเอาโลโลเล่ๆมาปล่อยให้พี่น้องนี่เสียเงินเสียคำ ก็ต้องตีไปนำสิล่ะ ชัดเจนแล้วผู้ใด ได้ฟังได้เห็นแล้วได้พอคลิปพ่อจ่อยออกแล้วจังซี่ เฝ้าไปหาเลยครับ เฝ้าไปหาครับ ลอตเตอรี่มีเท่าไรเอามันเบิด
กวดเอากวดเอา
มันสิมีขายให้เฮาบ่ครับ คันเบ้าจังซี่เป็นหยังคือย่านแท้ เว้าเล่นซื่อๆกะย่าน พ่อจ่อยก็อยู่บ้านค่ำพี่พุ่นผู้เขาออกอยู่พุ่นอยู่อัน ใส่ละ101 101พุ่น
วันนี้ไป
วันนี้หวยสัญจรย่านบ่พ่อจ่อยหวยสัญจร
บ่ย่านแฮงถือกไง บ่ย่านจักเม็ด
แห้งมักมันบ่ครับ
โอ้ยแฮงมัก ออกไปไกลเท่าไรแฮงหลวม เอาอีหลีออกไปไกลเท่าไรแฮงหลวมแฮงถือคนหลาย
อ่ะให้พ่อจ่อยยกตัวเลขสรุปให้แต่ว่าตัวในวงกลมในกรอบคือตัวที่พ่อจ่อยนัดมารับเนาะค่ะนัดมา เอาเมื่อนี่
ตัวทั้งใต้เด้อตัวทั้งใต้ตัวพ่อจ่อยเน้นให้789 แล้วก็เน้น89ตัวเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
พ่อจ่อยนี่ตามผู้เพิ่นตีครับ ว่าหันพ่อจ่อยก็ได้แสนกว่าครับ
สาม
หน่อยๆครับ
บ่
น้อยๆ
หน่อยๆบ่ครับ140,000ครับ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่อยากถือกก็ถือกติ
บ่แม่นพ่อจ่อยเว้าเล่นครับ เอาเงินมานับใส่หน้าแม่บ้านแม่บ้านว่าเอาเงินมาจะใส่
<laughs> เจ้า